จากอิทธิพลของพายุโนรูนะครับที่พัดถล่มในพื้นที่ภาคอีสานช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับคุณผู้ชมก็มีหลายจังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนรวมไปถึงที่อำเภอพิมาย
ครับ อืม ครับ
จังหวัดนครราชสีมาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันแล้วก็จากสถานการณ์ฝนตกหนักนะครับช่วงวัน2วันที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะครับก็ยังคงมีน้ำท่วมขัง
อืม
ในหลายจุดของอำเภอพิมายบางจุดเนี่ยมีรายงานข่าวบอกว่าน้ำท่วมสูงนะครับมากกว่า1เมตรครึ่งเลยทีเดียว
อืม ครับ
นะครับก็เลยทำให้ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งท่านก็สนองนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ทำงานเชิงรุกในทันทีท่านก็ได้มีการกำชับไปยังชุดจิตอาสาตำรวจทางหลวงให้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพิมายที่โคราชทันทีครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่นะครับไปกันที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งกำกับดูแลงานจิตอาสาท่านเนี่ยสั่งการให้พันตำรวจโทจิรพันธ์มณีรัตน์สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงนครราชสีมาพร้อมด้วยตำรวจทางหลวงนครราชสีมาจิตอาสา 904 ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านและหน่วยฮุก 31 พิมายเร่งลงพื้นที่ไปที่หมู่ที่ 10 บ้านวังกลางตำบลในเมืองอำเภอพิมายที่จังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้นี่นะครับก็ลุยน้ำนะฮะไปมอบสิ่งของช่วยเหลือให้กับชาวบ้านในอำเภอพิมายที่โคราชนะครับแล้วก็มีการพูดคุยซักถามถึงสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านนี่นะครับก็ยกมือไหว้ขอบคุณทางหน่วยงานนี่นะฮะก็เป็นผู้สูงอายุนะฮะอาจบางส่วนอาจจะมีผู้ป่วยติดเตียงด้วย
อืม ครับ ครับ
นี่นะครับก็ถือว่าน่าเห็นใจอย่างมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ภายหลังเกิดพายุโนรูช่วงที่ผ่านมาพัดถล่มในพื้นที่ภาคอีสานก็ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามีปริมาณน้ำจำนวนมากที่ไหลผ่านลำน้ำมูลและจักราชเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎรจำนวนกว่า 50 หลังคาเรือนนะครับส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนพืชสวนไร่นาได้รับความเสียหายจึงรีบนำถุงยังชีพพร้อมกับน้ำดื่มมาช่วยเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนั่นเองครับนี่นะฮะลงพื้นที่นะฮะลุยน้ำจริงๆชาวบ้านก็แช่น้ำกันจริงๆ
ครับ
นะฮะช่วงนี้ก็อยู่กับน้ำไปก่อนนี่นะฮะคุณผู้ชมสำหรับการช่วยเหลือประชาชนดังกล่าวก็เป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่กำชับให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำเจ้าหน้าที่ตำรวจบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยประชาชนในช่วงน้ำท่วมนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดสายด่วนให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นที่หมายเลข 191 1599 นะครับแล้วก็ยังมีสายด่วนบก.จร.
1197 มีในส่วนของตำรวจทางหลวงหมายเลข 1193 ก็สามารถโทรไปขอความช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ
ครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าอีกหนึ่งช่องทางที่น่าจะสะดวกกับคุณผู้ชมด้วยนะครับนั่นคือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับในการติดตามเรื่องของสภาพน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็น Traffy Fondue นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของแอปพลิเคชัน Police I Alert You หรือแอปพลิเคชันที่มีการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับคุณสามารถดาวน์โหลดได้เลย191นะฮะจริงๆต้องบอกว่าไม่เพียงแต่คุณโทรสายด่วน191เท่านั้นผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายได้นะครับไม่เพียงแต่เรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายน้ำท่วมฝนตกรถติดต่างๆนะครับก็แจ้งเหตุด่วนได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยสามารถส่งภาพนะครับแล้วก็รวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆผ่านแอปพลิเคชัน Police I Alert You ได้เลยแต่จริงๆอยากแนะนำคุณผู้ชมนะฮะให้ติดตามสายด่วนหมายเลขต่างๆที่ได้บอกคุณผู้ชมไว้เมื่อสักครู่นี้เอง191ง่ายๆตลอด24ชั่วโมงเลย
ครับทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำ 5 เขื่อนใหญ่ของโคราชอัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับ 4 ตุลาคมกันเลยนะครับเริ่มกันที่เขื่อนลำตะคองตอนนี้ระดับน้ำนะครับอยู่ที่
ครับ
101% ก็คือเกิน 100% ไปแล้วนิดหน่อยนี่นะครับส่วนที่ลำพระเพิงปริมาณน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 97% นะครับลำปลายมาศ 87% ลำแซะ 87% นะครับแล้วก็มูลบน 93% อันนี้เป็นระดับน้ำใน 5 เขื่อนใหญ่ที่โคราชณวันนี้นี่นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปเพราะว่าบางจุดนะครับอาจจะยังสามารถรับน้ำได้อยู่แต่ว่าบางเขื่อนอาจจะต้องมีการระบายน้ำหรือว่าปล่อยน้ำออกไปนี่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขื่อนมันเต็มแล้วนั่นเองนะครับก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ
ครับ ครับ